สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ยายสนจะนำบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆนะคะ มาชมรถตัดหญ้าค่ะ มีรถตัดหญ้าเดี๋ยวก็จะมีรถเก็บหญ้านะคะ แล้วก็จะมีรถเก็บหญ้าเป็นก้อนเป็นก้อนอัดเป็นก้อนอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ชมกันถึงสามอย่างสามแนวแตกต่างกันเลยค่ะ โอ้โห วันนี้ยายสนก็ตื่นเต้นมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เหมือนเด็กยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ยายสนก็วิ่งตามรถไปค่ะ วิ่งตามดูรถตัดหญ้าค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็ถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะ เห็นไหมคะ ทุ่งใหญ่มากค่ะ แป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ ยายสนก็ไม่เคยเห็นก็ตื่นเต้นค่ะ เครื่องมือเขาทันสมัยมากเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ดูสิคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็จะไปอีกทุ่งนึงนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ค่ะ ยายสนก็วิ่งตามไปเหมือนเด็กยังไงอย่างนั้นค่ะ นึกถึงตอนเป็นเด็กเลยค่ะ วิ่งตามดูรถค่ะ ตอนเป็นเด็ก ไม่เคยเห็นรถ พอมีรถวิ่งมาผ่านมาค่ะ ก็วิ่งไปดูเหมือนเด็กยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ตอนนี้นึกถึงสภาพตอนเป็นเด็กค่ะ อยู่ที่นี่ก็หลายปีนะคะ ก็ไม่เคยออกไปดูไปชมนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสได้ดูได้ชมก็เลยถือโอกาสได้ขออนุญาตเขาถ่ายภาพมาฝากพี่ๆน้องๆนะคะ อันนี้เขาจะรวบรวมหญ้าเป็นแนวเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ สองข้างค่ะ ก็จะรวบรวมหญ้าไปเป็นแนวเดียวกันเป็นร่องอยู่ในกลางนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้เป็นเครื่องมือตัวที่สองนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เขาจะมีถึงสามตัวด้วยกันค่ะ หลังจากรวบรวมเสร็จแล้วเขาก็จะเก็บเป็นก้อนอัดก้อนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปอีกทุ่งนึงนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนก็เหมือนเดิมค่ะ วิ่งตามเหมือนเดิม ยุงก็เยอะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋า นี่ก็มาอีกแปลงหนึ่งแล้วนะคะพี่ๆน้องๆค่ะแปลงใหญ่ๆอย่างกันนี้ก็แป๊บเดียวเสร็จค่ะ ค่ะพี่ๆน้องๆก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะยายสนก็อยากเก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆนะคะ ค่ะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคันที่สามค่ะพี่ๆน้องๆค่ะดูข้างบนค่ะดูข้างบนค่ะเห็นไหมคะก้อนนี้ก็เขาจะเอาพลาสติกห่อแล้วค่ะ อันนี้เขาก็จะอัดเป็นก้อนแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวชมต่อค่ะ โอ้โหยายสนก็ตบยุงไปด้วยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋ายุงเยอะมากจริงๆค่ะเห็นไหมคะในตรงท้องรถสีสีเขียวนะคะ มันจะแทกเอาหญ้าขึ้นไปข้างบนนะคะพี่ๆน้องๆค่ะมันก็จะไปพันไปม้วนอยู่ข้างบนนะคะ ยายสนมาบ้านพักร้อนพอดีค่ะพอดีข้างๆบ้านพักร้อนเขามีเขามาตัดหญ้ายายสนก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ มาแล้วมาแล้วหนึ่งก้อนค่ะเห็นไหมคะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะชุดลงเลยไปแล้วชุดไปแล้วค่ะ ต่ำ เห็นไหมคะเห็นไหมคะดูด้านบนค่ะดูด้านบนสังเกตค่ะ พลาสติกเขาจะพันอีกก้อนต่อไปแล้วนะคะ ยายสนก็ไม่กล้าไปถ่ายใกล้ๆค่ะก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวโดนดีดค่ะ เห็นไหมคะพอก้อนนี้เสร็จเขาก็จะพันเอาไว้ก่อนค่ะ อ้าวลงมาอีกก้อนหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะที่มาชมยายสนจนจบคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะรักทุกคนรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ